เอานะครับก็ต้องขอสวัสดีชมท่านนะครับผม Deity Hub นะครับผมนะก็เดี๋ยวภายในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานสคริปต์ Tower Defense Simulator กันนั่นเองครับผมนะก็สำหรับใครที่พร้อมดูคลิปเนี่ยนะครับก็ฝากที่จะกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนั่นเองนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผม let's go โอเคนะครับอย่างแรกเราทำการเปิดเว็บไซต์ของ Deity Hub ขึ้นมาเลยนะครับนะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับทำการไปที่มุมขวาบนนะครับกดล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับสามารถกดคลิกสมัครสมาชิกได้เลยนะครับมาโอเค แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับทำการกรอกชื่อนะครับผมชื่อผู้ใช้ของเรานะครับแล้วก็ใส่เป็นรหัสผ่านนะครับแล้วก็กดติ๊ก I am not robot นะครับแล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ โอเคพอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับทำการกดล็อกอินอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กรอกชื่อกับรหัสผ่านเมื่อกี้เข้าไปนะครับแล้วก็ทำการกดเข้าสู่ระบบเลยนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับพอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการเติมเงินนะครับผมโดยสคริปต์ของเรานะครับราคาอยู่ที่150 บาทนะครับสามารถที่จะ กดซองเปานะครับหรือว่าจะเป็นการเติมผ่านสลิปธนาคารก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวภายในวันนี้ผมจะเติมผ่านคูปองแล้วกันเนาะนะครับใส่คูปองเข้าไปนะครับและกดใช้โค้ด โอเคนะครับพอเราเติมเงินเสร็จแล้วใช่ไหมครับทำการมาที่หน้าร้านค้านะครับไปที่สคริปต์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเลื่อนลงมานะครับหาคำว่า Tower Defense Simulator นะครับทำการกดซื้อสินค้าได้เลยนะครับ โอเคพอเราซื้อเสร็จแล้วใช่ไหมครับทำการมาที่หน้ารับสคริปต์นะครับ แล้วก็ Tower Defense Simulator นะครับกด Get Script ได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีตัวรันบนคอมนะครับสามารถมาซื้อได้ที่เว็บไซต์เราเลยนะครับผมก็คือไปที่หน้าร้านค้าเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับไปที่ตัวรันนะครับมันจะมี2ตัวรันที่เราขายอยู่นะครับก็จะมี Synapse C นะครับกับ ตัวรันใหม่นะครับผมสามารถมาซื้อกันได้นะครับผมโดยของเนี่ยผมจะเติมทุกๆวันนะครับผมวันละ50 100ก็ว่าไปนะครับสามารถมาซื้อกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับพอเราได้สคริปต์เสร็จแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการสอนเอาสคริปต์เนี่ยไปรันกันนั่นเองนะครับแล้วก็สอนใช้งานนะครับ เดี๋ยวแล้วนะครับทำการเปิด Bloxstrap ขึ้นมาก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับสามารถไป ดาวน์โหลดได้นะครับผมทำการทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่าง description นะครับผมแล้วก็คลิปสอนดาวน์โหลดนะครับผมเคยสอนดาวน์โหลดไปเมื่อ 2-3 คลิปที่แล้วนะครับสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นั่นเองนะครับโอเค ทำการเปิดขึ้นมานะครับแล้วทำการกด launch Roblox ได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวภายในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับผมกับเจ้าตัวรัน Synapse C แล้วกันนะครับพอเราเปิด Roblox มาแล้วใช่ไหมครับทำการเลื่อนลงมานะครับเข้าในแมป Tower Defense Simulator ได้เลยนะครับกดจอยเข้าไปนะครับ โอเคแล้วก็ทำการ inject ตัวรันนะครับโดยการ เปิดเจ้าตัว Synapse ขึ้นมานะครับ Synapse Launcher เนาะ ถ้าเกิดว่ามัน inject ไม่ได้ใช่ไหมครับทำการปิด antivirus ก่อนนะครับนี่ถ้าเกิดมันขึ้นอย่างนี้นะทำการเปิด antivirus ขึ้นมานะครับและกด manage setting นะครับและปิด real time protection ไปก่อนนะครับโอเค แล้วก็ทำการกด inject ใหม่นะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดมันเด้งขึ้นมาไม่สนใจนะครับ ปล่อยไว้นะครับผม โอเค พอเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับทำการกดปุ่ม DL นะครับบนคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการ เปิดเจ้าตัวรันขึ้นมานั่นเองนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับสามารถที่จะเอา เจ้าตัว key นะครับผมที่เราไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับ อ่ะนะครับผมทำการกดรับสคริปต์อีกหนึ่งครั้งนะครับไป copy มานะครับ copy code แล้วก็นำสคริปต์นะครับมาใส่ในช่องนี้เลยนะครับ แล้วก็กด execute นะครับผมแล้วก็รอสคริปต์มันขึ้นนะครับ โอเค พอขึ้นแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะเด้ง UI เมื่อกี้มานะครับผมมี intro แล้วก็จะมีสคริปต์ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวอย่างแรกเลยนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการ setting ก่อนนะครับผม วิธีการ setting นะครับ ให้เราเปิดไปที่หน้าแรกนะครับ auto join ทำการเลือกโหมดที่เราต้องการจะฟาร์มนะครับ สมมติว่าผมต้องการจะฟาร์มเป็นโหมด survival ใช่ไหมก็เลือกเป็น survival ไปนะครับ แล้วก็ เป็นdifficult นี่นะครับ mountain นะครับ แล้วก็ map นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะว่าเราต้องการจะล็อก map ไหนนะครับ สมมติว่าผมต้องการจะเลือกเป็น map grass Isle หรือว่าจะเป็น Dusty Bridge ก็ได้นะครับผมจะเลือกเป็น Dusty แล้วกันนะครับ แล้วก็ทำการเปิด Auto Start ได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วมันจะทำการสร้างให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็รอนะครับผมมันไปล็อบบี้อีกหนึ่งครั้งนะครับหน้าเลือก map เนาะ
โอเคนะครับ พอเราเข้าเกมแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ทำการรันสคริปต์ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับโอเค แล้วก็รอนะครับจนกว่าสคริปต์จะติด โอเคนะครับ พอติดแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเกมนี้ใช่ไหมครับ มันจะมี4 map นะครับที่ให้เราเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าใน4 map นี้เนี่ยนะครับ มันไม่เจอนะครับผม map ที่เราเลือกเอาไว้เนี่ยนะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี game pass นะครับที่เอาไว้เลือก map แบบตรงนี้ใช่ไหมนะครับ ถ้าเกิดคุณมาตรงนี้เนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะเลือก map ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มี game pass เนี่ยนะครับ คุณสามารถที่จะเปิด rejoin นะครับ if map not found ได้นะครับ เปิดอันนี้ไว้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณไม่มี game pass ใช่ไหม แล้วมันไม่เจอ map ที่คุณต้องการนะครับ มันจะทำการออกเข้าใหม่ให้เรานะครับ แล้วก็จะหาไปเรื่อยๆกว่าจะเจอนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี game pass นะครับ สามารถที่จะกดเปิด auto load map ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน map ก่อนนะครับ เอาเป็น map อื่นละกันที่ไม่ใช่อันนี้ เอาเป็นสมมุติว่า map easy ได้นะครับ จะได้ไว เดี๋ยวผมดูกัน map ไหน easy อ่ะ อันนี้นะครับผม Abandoned City โอเค ก็เลือกไปนะครับ และก็ทำการกดเปิด Auto Map ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยน map ให้เรานะครับ แล้วก็ไปเลือกให้เรานั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เนาะนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ วิธีการอัด macro นะครับทำการมาที่หมวดหมู่ macro นะครับ และทำการสร้างไฟล์นะครับ นี่นะครับทำการตั้งชื่อมาก่อนนะครับ ตั้งชื่อไฟล์อะไรก็ได้นะครับ ที่คุณต้องการนะครับ สมมติว่าผมตั้งเป็นชื่อแบบนี้ใช่ไหมก็ Abandoned City นะครับ แล้วก็ทำการกด create macro file ไปนะครับ แล้วก็เริ่มมาด้านบนนะครับทำการเลือกไฟล์นะครับที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ทำการกด เปิด Macro Recording นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ติ๊กทั้งหมดเนี่ยนะครับทำการติ๊กด้วยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับอ่ะเมื่อกี้มันชี้ทางไหนวะทางนี้นะครับ แล้วก็วางตัวไปนะครับ ถ้าเกิดเราวางแล้วใช่ไหมครับ ตรง index นะครับผมจะทำการขึ้นมา 1 อันนะครับ เวลาเราทำการแก้ไขนะครับ ตัวละครหรือว่า action กับเกมเนี่ยนะครับ มันจะขึ้น 1 ครั้งนะครับ สมมติว่าเราปรับนะครับให้มันยิงเป็น last enemy ใช่ไหมครับ มันก็จะได้เป็น 2 ครั้งอ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามาอัดคลิปไม่ใช่อัดคลิปดิอัด macro อยู่นะครับ มันจะเขียนว่า recording ตัวนี้นะครับ โอเค เราก็สามารถที่จะเปิดนะครับ แล้วก็เล่นได้ตามปกติเลยนั่นเองนะครับ อ่ะ ผมจะเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าสมมุติเนี่ยเราเล่นเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะมากดหยุดอัด macro ได้เลยนะครับผม โอเค ทีนี้นะครับวิธีการเล่น macro ทำไงครับทำการเลือกไฟล์นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับทำการกดคลิกนะครับผม playback macro นะครับ ส่วนตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้นะครับผมมันจะมี2โหมดให้เราเลือกนะครับ Hybrid นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเงินเราพอนะครับ มันก็จะทำการซื้อตัวให้เราเลยนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่า macro ต่อไปเป็นการซื้อตัวนะครับ แล้วก็อัปเกรดอะไรพวกนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าเงินมันพอเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการอัปเกรดหรือวางตัวให้เรานั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น time นะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเรามีเงินพอแล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่า เวลานะครับผมด้านบนเนี่ยที่เราอัดไว้นะครับ มันยังไม่ถึงเวลาที่เราวางนะครับ มันก็จะไม่วางให้เรานะครับ มันก็จะรอจนกว่ามันจะถึงเวลานั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ก็จะมีอีก นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะ custom เพิ่มนะครับ AI Helper นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการ อัปเกรดทุกตัวนะครับ เมื่อ macro นะครับทำงานเสร็จแล้วนะครับ คืออะไรครับ ก็คือว่าสมมตินะครับ macro ผมมีแค่นี้ใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเล่นจบแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะทำการนะครับผมอัพตัวละครทุกตัวนะครับ ให้มันตันนั่นเองนะครับนะ ก็สำหรับคนที่ต้องการที่จะเปิดก็เปิดได้นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็น Auto Swap Config นะครับ อันนี้คืออะไรครับ ถ้าเกิดว่านะครับคุณกด playback ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วคุณไม่ได้เปิดตัวนี้นะครับ มันจะทำการดึงนะครับผมไฟล์ macro นะครับจากที่เราเลือกไว้ด้านบนนั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่านะครับคุณต้องการที่จะเล่นหลาย map ใช่ไหมครับ คุณสามารถที่จะกดเปิด use server config นะครับหรือ hardcore ได้นะครับผมแล้วคุณก็มาเลือกข้างล่างนะครับว่าจะให้config เนี่ยนะครับ macro เนี่ย map ไหนนะครับเป็นไฟล์อะไรนะครับคุณก็สามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ จะมีหมวดหมู่ของ survival นะครับ แล้วก็หมวดหมู่ของ hardcore นะครับ มีทุก map เลยนะครับ สามารถมาเลือกได้นั่นเองนะครับ ส่วนเกมนะครับ ก็จะเป็นพวกฟังก์ชันย่อยๆนะครับ ให้คุณได้ลองใช้งานกันดูนะครับ จะมี auto back to lobby นะครับ เมื่อเราเล่นจบแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะทำการวาร์ปไปที่ lobby เราเนี่ยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ auto pick up นะครับ เวลามีไอเทม drop ในเกมนะครับ มันก็จะทำการวาร์ปไปเก็บให้เรานะครับผม แล้วก็ auto sell นะครับผม อันนี้ก็สำหรับคนที่ต้องการนะครับ เมื่อถึง wave ไหนนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดเอาไว้นะครับ พอมาถึง wave นั้นๆนะครับ มันจะทำการ sell ให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับผม ส่วน notification นะครับ อันนี้ก็จะเป็น webhook นะครับผม วิธีการใช้งาน webhook นะครับ ก็ทำการเปิดมาที่ Discord นะครับผมเปิด Discord ขึ้นมาก่อนนะ นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนไปสร้างเซิร์ฟเวอร์สักหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เราต้องการนะครับกด create my own นะครับ แล้วก็ตั้งเซิร์ฟเวอร์ไว้นะครับ hello อย่างนี้ก็ได้นะครับ และกด create นะครับ หลังจากนั้นนะครับทำการมาที่ห้องนี้นะครับ general นะครับ ห้องพิมพ์เนี่ยอะไรก็ได้นะครับ กดไปนะครับ edit channel แล้วก็ integration นะครับ และกด create webhook นะครับผมแล้วก็ทำการ copy link ตัวนี้มานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในส่วนของตัวนี้ได้เลยนะครับ enter ด้วยนะ วิธีการเช็คนะครับว่าติดหรือไม่ติดนะครับทำการกด testing notification ได้นะครับพอเรากดไปแล้วใช่ไหมครับ มันก็ทำการส่ง webhook นะครับมาที่เซิร์ฟเวอร์เรานั่นเองนะครับ อันนี้คือติดแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดเปิดได้เลยนะครับผมนะฮะ มันจะส่ง webhook มานะครับ เมื่อเวลานะครับเกมมันจบนะครับผม หรือว่า แมตช์เนี่ยมันจบแล้วนะครับว่าไปล็อบบี้แล้วนะครับผมมันจะทำการส่ง report นะครับว่าเราได้ reward อะไรบ้างนะครับผมเป็น information นะครับเวลา reward แล้วก็จะมีในส่วนของ info บอกนะครับว่าเราเล่น map ไหนอะไรยังไงบ้างนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแต่ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะมาสอนวิธีการ export macro และ import macro กันนะครับผมอย่างแรกนะครับทำการเปิด Discord นะครับของ Deity Hub นะครับและมาที่ห้อง share macro ตัวนี้เลยนะครับผมห้องแรกเลยนะครับผมจะทำการเขียนวิธีการ import และ export macro ไว้นะครับก็ตามนี้เลยเนาะนะครับผมเดี๋ยวว่าคนจะดูคลิปนี้ก็ได้นะครับผมโอเคผมจะสอนวิธีการ import ก่อนนะครับ import นะครับก็คือการเอา macro คนอื่นนะครับมาใช้งานในสคริปต์นั่นเองนะครับอย่างเช่นนะครับผมก็จะเอา macro นะครับอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างของผมนะครับผมจะสร้างเอาไว้1อันนะครับ ก็ทำการกดคลิกขวาที่ไฟล์ macro นะครับและกด copy link นะครับหลังจากนั้นนะครับทำการเปิดสคริปต์ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ทำการมาที่หมวดหมู่ macro นะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมมาที่ URL ไฟล์นะครับทำการใส่ลิงก์เข้าไปนะครับและทำการตั้งชื่อ macro นะครับผมจะตั้งชื่อว่า macro 1แล้วกันนะครับแล้วทำการกด import ไฟล์ได้เลยนะครับพอ import เสร็จแล้วนะครับมันจะเด้งขวามือนะครับว่า the file was downloaded successfully นะครับผมประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับทำการเลื่อนมาด้านบนนะครับผมทำการกด refresh macro file นะครับและทำการเลือก macro ที่เรา import มาได้เลย นะครับผม นะครับพอเราทำการเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับวิธีการ play macro นะครับทำการกดเปิดนะครับผม play macro ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวโหมดนะครับผมสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็น hybrid หรือ time นะครับ hybrid คืออะไรครับ hybrid ก็คือว่าถ้าเกิด macro นะครับผมมัน มีตังครบในการซื้อตัวหรือว่าอัพตัวแล้วเนี่ยนะครับมันจะทำการอัพให้เราทันทีเลยนะครับหรือวางตัวให้เราทันทีนั่นเองนะครับผมส่วน time นะครับก็คือว่าถ้าเกิดเวลาด้านบนเนี่ยนะครับผมมันถึงที่เราอัดเอาไว้นะครับมันจะค่อยวางนะครับผมถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงเนี่ยมันก็จะไม่วางนั่นเอง นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสามารถที่จะเปิดคู่กับ Auto Join ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ import macro นะครับและขั้นต่อไปนะครับวิธีการ export macro นะครับหรือว่าการเอา macro เนี่ยนะครับผมไปแจกกับคนอื่นนั่นเองนะครับวิธีการก็ง่ายๆนะครับทำการเลือกขึ้นมานะครับแล้วก็ทำการเลือกไฟล์ macro ของเรานะครับสมมติว่าผมกำลังจะ export นะครับในไฟล์นี้แล้วกันนะครับ i w i City นะครับก็เลือกไปนะครับแล้วก็ทำการมาที่ desktop นะครับผมเปิด desktop ขึ้นมานะครับและทำการคลิกขวานะครับสร้าง text document ขึ้นมานะครับผมหนึ่งอันนะครับแล้วก็ทำการ กด export ไฟล์ได้เลยนะครับ มันจะทำการ copy macro ให้เรานะครับ แล้วก็เอาไฟล์ที่เรา copy มาเนี่ยนะครับ ไปใส่ไว้ในtext document ที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ฟึ่ม แล้วก็กด save นะครับไปที่ไฟล์แล้วก็ save นะครับ แล้วก็กดปิดได้เลยเนาะนะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับทำการเปิด Discord ขึ้นมานะครับ ไปที่ห้องเดิมนะครับ แชร์ macro แล้วก็กด new post ได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการ copy นะครับ ชื่อ map ถึงตัวละครที่เราใช้นะครับ ที่ผมเคยโพสต์ไปตรงนี้นะครับ ในการเป็นตัวอย่างนะครับ เอามาใส่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ไปนะครับว่า map ที่เราอ่านเอาไว้เนี่ยนะครับเป็นแบบไหนนะครับ ผมเป็นโหมดอะไรแล้วก็ระดับไหนนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวละครที่เราใช้นะครับผมแล้วก็ส่วน title นะครับก็ตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ เช่นแบบว่าฟาร์มเงินนะครับผม map Abandoned City นะครับระดับ Molten ก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ทำการนะครับลากไฟล์นะครับ เจ้าตัวที่เราสร้างมาเมื่อกี้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับอ่ะลากเข้าไปฟึ่มนะครับ แล้วก็กดโพสนะครับ แค่นี้นะครับผมก็คือวิธีการexport แล้วก็การแชร์ macro นั่นเองนะครับผมแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่แชร์ macro เยอะที่สุดนะครับในรอบเดือนนะครับผมไปทำการแจกของรางวัลนะครับสำหรับคนที่แชร์เยอะที่สุดนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนี้ผมจะเปิดเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะหยุดกิจกรรมวันไหนนะครับแต่ผมจะเปิดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็สามารถที่จะไปร่วมกิจกรรมได้นั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับวิธีการ export macro และการ import macro นะครับส่วนการใช้งานอื่นนะครับผมจะมาสอนในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมเผื่อมีอัปเดตอะไรมาต่างๆนะครับก็สามารถที่จะกด subscribe นะครับแล้วก็เข้า Discord นะครับผมของ Deity Hub ได้เลยนะครับเพื่อเป็นการติดตามข่าวสารต่างๆนะครับสำหรับ Deity Hub แล้วก็การอัปเดตใหม่ๆนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเซียวเกนเจอนะครับผมบ๊ายบาย